ลูกมันไม่ดกหรอกแต่น้ำมันดี
โอ้ย
ไม่รู้แล้วแต่พลาดมาปุ๊บท้องปั๊บเลยแหละกลับไป แม่บอกว่าโอ้แค่ลูกไปเที่ยวกรุงเทพลูกได้ลูกกลับมาเลยเนาะ <laughs> โอ้ยหวานเจี๊ยบ
เราไปขึ้นมอกันดีกว่า
ไม่ตอนละกดให้น้องดิ ไม่ใช่แล้ว
เอ้า
พี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่เปาตอนจะข่มขืนหนูรู้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไม่เอาพี่ปกป้องหนูสิ
เอาเลยครับ
เขาจะแบบกระดึกกระดึกกระดึกเขาจะทำท่ากระดึกกระดึกกระดึกใส่หนู
กระดึกกระดึกยังไงครับ
แต่ตอนทำให้พี่เปาดูดิ
อะไร ผมบอกว่าผมกอดเฉย
อ่ะกอดตรงนี้งั้นกอดตรงนี้กอดตรงนี้
ๆอ่ะ
แล้วพี่เปาหนูเอ้ยอ๋อสรุปแล้วเดี๋ยวซัมกดฮักแป๊บนึงเดี๋ยวซัมกดไปไม่ต้องกด
ไม่ตอนกดมา
เอาว่าเขากดมาก็ได้ครับ
เอาแล้วหนูกดไป
กดไปดิ
ตา
ปิดตาไงเหรอครับพี่
เอาแป๊บนึงนะ
กูบอกให้เขาทำ
เลย
เมื่อกี้
ผมปิดตาอยู่พี่
เมื่อกี้เขากูบอกขอทำท่าเนี้ย
เออพี่เปาดูดิ
ไม่ท่านั้นมันท่าเลยเหรอพี่ตอน
ชักว่าวไอ้สัตว์
<laughs> ไม่ใช่พี่
ไอ้เหี้ยตามมาดีๆน้องไม่ใช่ครับ
นี่ไงนี่ไงอะ
เหมือนแบบลงโถส้วมอะจังหวะน่ะ เหี้ย เหมือนกำลังแบบแล้วแบบรีบโดดขึ้นมาลงโถส้วมอะเดี๋ยวมันเลอะ เอา
ไอยกมันชอบทำเนาะ
เฮ้ยเอ้ย
แบ็คมึงมีปืนที่มึงควักเมืองล่างยันเมืองบนเลยเนาะอยู่
มันก็ต้องอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยปืนโบสุดกูเห็นอยู่ตั้งแต่สภาและควักอยู่นั่นแหละจะก็ควักทำไม
ผมไม่ได้ควักพี่
แต่ก่อนเดินแบบไม่ควักนะอันนี้ควักอยู่นั่นแหละ
เอา
ฮัลโหลพี่ตอนไม่มีอะไรเลยใช่ไหมพี่
ครับใช่ใช่รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ซ้ำ
ไอ้ดอปไอ้ดอป
พี่เปา
มาหาตอนเหรอ
ไม่เลยครับ
ใช่ครับ
มาไหม
เองเล่นเองพาเพื่อนไปเล่นเลยครับ
ตอนบอกว่า
เล่นไปเล่นเลยธนาคารอ่ะ
อ๋อตอนชวนเหรอ
ใช่
ผมอยากไปเก็บส้มอ่ะ
เก็บส้มยังไงครับเก็บส้ม
ไหนเก็บส้มยังไงจะทำท่าเก็บส้มให้ดูหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกครับต้องไปเก็บลูกมันดกไหมล่ะ
พี่ก็ไปเก็บข้างบนบ้านได้พี่ตอน
ลูก
ลูกมันไม่ดกหรอกแต่น้ำมันดี
โอ้ย
ไม่รู้แล้วแต่พลาดมาปุ๊บท้องปั๊บเลยแหละกลับไปแม่บอกว่าโอ้แค่ลูกไปเที่ยวกรุงเทพลูกได้ลูกกลับมาเลยเนาะ <laughs> โอ้ยหวานเจี๊ยบ
เอาตอนอยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
พี่ตอนพูดไปดีเชียงใหม่ต้องแค่หน้าบ้านพี่
พี่เคยเจอสามพี่เคยเจอสามรอบเล่า
มาเที่ยวกรุงเทพได้ไหมล่ะ
พี่เคยเจอสามรอบเล่าสามอ่ะ
ถ้าหนูไปหนูก็โดนตอสถ้าไปก็โดนตอสข่มขืนนะดิ
ไม่ได้โดนข่มขืนแล้วครับแค่โดนเย็ดเอ้ยไม่ใช่แค่โดนฝังลูกเฉยๆครับ แค่กลับบ้านไปปุ๊บแม่ถามอ้าวเป็นไงบ้างลูก
ไปเลยเพื่อนไปเลย
เดือนแรกไม่เป็นไรเดือนที่สามปุ๊บอ้าวเป็นไรเวียนหน้าหรออ้วกออกมา
ตาสริมสะ
2 ขีดเหรอ
ใช่ครับ
โควิดนะ ไม่ใช่โควิดนะสัตว์
ผมยังมีเมียสี่คนแล้วแบบลูกคนละแม่อย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
เฮ้ยตอนแต่ซัมเมอร์น่ารักจริงนะกูบอกเลย
ใช่ไหมครับ
พี่เปา
พี่นั่งคุยกับเขาตั้งนาน
พี่เปากระเป๋าแรก
น่ารักจริงน่ารักจริงเนี่ยสาระเลยสาระเลย
ไม่จริงพี่เปายา
ใช่หรอดูน่ารักวะ
รอ
ไม่ไหวแล้วเยี่ยว
กูนั่งตัวแข็ง
พี่เปาก็ชงเออตัวเออ
เปล่าครับ
แต่พี่ผมนั่งตัวแข็งนะพี่
ตอนไม่น่านั่งตัวแข็งนะน่าจะเป็นอย่างอื่นแข็ง
อ๋อ
เนี่ยสามารถต้องนินทาอะไรสักอย่างอยู่แน่เลย
เอาหรอพี่ตอส
ไม่หรอกมันเมอ
อ่ะเหรอ
ซัมนะตอสแบบ จะแบบคิดจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ซัมโอเคไหม ไม่ถามไม่เฉยถามไม่เฉยมันไม่อยู่ถามไม่เฉย ถ้าแบบ จริงจริงจังๆอะไรเงี้ย แบบโอเคไหม
ไม่รู้อ่ะ
ปกติไปเข้าห้องน้ำมา
อ้าวเขามาแล้วพี่เปา
ไม่พี่ตอสไปถูเลยพี่เปากำลังถาม
ถ้าแบบ จริงจังอะไรเงี้ยได้ไหม
มอไซค์ใครผมเอาไว้ได้
พี่นุก
โอ้น้องไหนเลิกได้ครับให้เลิกเลยไหมล่ะ
เอ้ย
ตอนใจเย็นน้อง คุยกูซวยอีก
ไว้ แต่ขออย่างเดียวขอแค่มีลูกให้ครับ
เอ้ยน่ากลัว
น่ากลัว
อยากได้ลูกแฝดหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้หรอกลูกอะไรไม่รู้ที่ลูกแบบเอาให้ท้อง
ถ้าลูกแฝดนี่ต้องท่าพิสดารหน่อยนะ เขาบอกเขาว่ากันว่า
เอาถ้าผมถามตรงเลยยังไม่ได้แบบมีอะไรมานานยัง
ยัง virgin อยู่เลยยัง virgin อยู่เลย
โอเค ยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่าไปไม่ใช่อย่าไปให้ใครจ้อล่ะ
เรื่องจริงเหรอยังไงนี่อยู่เหรอ ไม่ใช่แล้วมั้งว่า
ไปให้ใครจงใครกินใครกินมาหรือยังเนี่ย
virgin ยังไม่สาว virgin อยู่เลยค่ะแบบว่าไม่เคยผ่านมือใครเลย
ไม่รู้เลยว่าไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนานยังล่ะ ถ้าถ่ายมาแล้วมันหมดกำลังใจเล่นต่อไงครับ
ก็ยัง virgin อยู่เลยค่ะยังไม่เคยผ่านมือเลยอ่ะ
มีคันหนึ่งไหม
ผ่านแต่อย่างอื่น
มีคันหนึ่งไหม ถ้าคันผมมีไอ้นี่อยู่ไอ้เครื่องแบตเตอรี่อ่ะ แบตเตอรี่อ่ะ
จะจูนมหนูไหมล่ะจะจูนมหนูไหมล่ะ
ผมส่งไปให้ที่มันเสียงกดใช้เฉยๆมันเสียงดังแต อะไรเงี้ย
<laughs>
เรื่อง
ฝั่งหนึ่งเอาไว้ถ่ายขนอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ทำอย่างอื่นเปล่า
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ รับรองนึกถึงผมตลอดเลยอ่ะ
หืม
กดใช้เสียงดังแต่มาเป็นมันเป็นไม้มันเป็นไม้
<laughs>
มันเสียงอะไรดังแต่อย่างนี้วะเสียงอะไรวะน่ะ
<laughs> มาเสียง
มันสั่นหรือเปล่าพี่
แบตเตอเลี่ยนครับ
โอ้โหมันตืดไม่ใช่เหรอดอง มันดังไงมันดังแต่
อืมจริง
มันไม่มันแบบมีควงสว่างด้วยอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวซัมส่งปั๊มน้ำไปที่บ้านเดี๋ยวส่งไปให้ เคยใช้เปล่า
ปั๊ม ปั๊มน้ำ
อ่าไม่เคยแสดงว่าไม่เคย เปล่าเคยไหมคะ
ผมอยากปั๊มจริงๆเลยได้ไหมปั๊มเลยได้ไหม
ไม่ใช่ อะ อะไรเนี่ย
เอาเอาจริงไหมเนี่ยเอาถามตรงเลย
อะ <laughs>
เอาจริง
พี่เปาดูดิ
ไม่ถามดีกว่าอะ ถ้ามีโอกาสอะ ได้เจอกันอะเอาแค่กินข้าวก็ได้ อยากเจอไหม
เจอได้แต่ก็
ก็
โอ้โห
ให้เขาพา
อีกแหละเขาชอบบอกว่าให้ผมเอาคนชื่อนกมาด้วยเป็น
ไม
โอ้ย
อะไร
่มัน
ไม่ได้พามาไม่ได้พามาไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได
แต่
้
ก็รู้กันแค่สองปะ
อืม
เออ ก็
ไม่เอางี้ก็พาพี่เปามาด้วยแล้วฉันก็จะตัวติดกับพี่เปา
เอาหรือว่าอย่างนี้ก็ได้
กูอีกอะอ่ะ
ซีกันเล่นเล่นแล้วก็เคสว่าเป็นความสัมพันธ์
ว่าไป
FiveM ที่คุยกัน
<laughs>
ได้ไหม
สีกันเลย มันสีได้
แบบซีให้รู้ความรู้สึกเฉยๆว่าแบบผูกพันกันอะ
โอ้โห
วันไหนเหรอพี่ต๊อด
ฮะ
วันไหนเหรอพี่
ใช่ใช่
ไม่แต่เราจะไม่รู้สึกหรอกถ้าหนูดูจากนี้แล้วอะ
มึงกูบอกเลยนะแบบว่าเขา
โอ้โห
เออ
พอมีวันนั้นเขาถามว่าอู้อดอยากมาจากไหนเนี่ย <laughs> สะกิดเป็นตื่นสะกิดเป็นตื่นสะกิดไม่พักอะ
<laughs>
อดอยากมาจากไหนอะ หิวโซจัดอะ
อ๋อมาเจอไม่ได้นึกว่าเจอได้
แต่พี่ต๊อดจะกินแค่ข้าวหรือเปล่าเออพี่เปา
มันจะกินแค่ข้าวแหละถ้าพี่เจอกินแค่ข้าวอะ
ใช่พี่เปาหนูกลัวจังเลย
กลัว
อืม
ค่ะหนูกลัวตอนมากเลย
อะไรครับ
อืม
ค่ะ
กลัวเรื่องอะไรครับ
หนูทำตัวไม่ถูกเลยเขาจะเซ็ตหยอหนู
รู้จักกันมาเป็นปีจะมากงมากลัวอะไรครับ
เขาจะเซ็ตหยอหนูไง
ก็แป๊บเดียว
เขาใส่ลงไปอะไรในอาหารก็ไม่รู้กินแล้วสลบอย่างเงี้ย
โอ้
โผล่อีกทีม่านรูดอ่ะ
มันไม่ โผล่วิธีท่องไปเลยตื่นมาแบบ
<laughs>
โอ้โล่งอะ
<laughs>
<laughs> น้ำเต็ม
โบเลยว่าบอกอย่างเงี้ยโล่งอ่ะ
น้ำเต็มท้องอะแล้วเอาผ้ามาเช็ดเอาเลยอะ
ไปอันนี้คือไปกินเหล้าแหละไปกินเหล้า
วาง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 ถุงไวร้ายไว้ประมาณห้าหกเกาะห้าหกอันอะไว้ตรงหน้าท้องอะ
เออพี่เปาดูดิแล้วเราพูดอย่างเงี้ยให้หนูไปเจอหนูโดนแน่เลยหนูถ้าหนูไปเจออ่ะ
เต็มทุกอันอะ โอ้โห ไม่โดนหรอกครับท่องเลยดีกว่า
<laughs> อ่ะแล้วเรื่องไม่ไป banking อันนี้เหรอไปอะไรเนี่ย
ไม่
ธนาคาร
เออ
ไปไปทานย่อย
ไปไหม
ไปได้
อืม
มันจะมีคนเล่นเหรอ
จะมีรถหรือเปล่าพี่ตอนเนี้ย
เป็นไปต่อ
มี
พี่ตอนครับพี่
นะ
เดี๋ยว
ว่า
โอเค
พี่ตอนครับพี่พอดีผมจะถามเรื่องสล็อต SMD เต็มยังอะครับพี่
นี่ถ่ายพี่ตอนนี่
เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมพี่ต้องไปก่อนขึ้นมาครับ
โอเคได้ครับพี่ได้ครับ
ตั้งนาน อีเหี้ยตั้งนานแม่งไม่มาพอเขาไปกันหมดแม่งพี่ตอนผมอยากจะถามนะสล็อต
เฮ้ย
เย็ดแม่กูพิมพ์ไปตั้งนานแล้ว เฮ้ยต้องเดี๋ยวกลับเนี่ยโอ้นาที
เราไปเล่นที่ไหนอะ
น้ำพุเลยพี่น้ำพุมีงานหึมมาก
โอเคได้
แม่ผมมา
ฮะ
แม่มาลิผมถามแม่มาลิว่าเป็นไงบ้างครับแม่มีแฟนใหม่อย่างอ๋อมีแฟนใหม่แล้วผมเลยโอ้ ทราบบอก
แม่คนไหนอีกวะ
รักแม่นะครับแม่ผมกับป๋าเฉินเนี่ย
อ๋อแม่มาลิแม่มาลิมาเหรอ
ใช่ครับมาขึ้นบูมาเล่นครับที่นี่
อ๋อ
เขามีแก๊งที่นู่นไง